สวัสดีครับพี่น้อง อีสานบ้านบ่าวนะครับ มื้อนี้สิพามายามตุ้มกบครับพี่น้องใส่ไว้15หลังครับ มื้อคืนนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนใส่ครับผมมาใส่ไว้แต่มื้อคืนนี้แล้วบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนใส่เพราะว่าฝนตกแห้งครับ เอา มันถ่ายบ่ได้ครับผมฝนตกแห้งก็เลยถ่ายบ่ได้พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายนะครับที่บ่ได้ใส่ให้เบิ่งครับ เพราะฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนครับตอนนี้ก็ยังรินอยู่ครับพี่น้อง เฮามาลุ้นกันว่าสิได้หลายปานใดพี่น้องสิได้หรือบ่ได้สิหมานหรือบ่หมานครับ ไปลุ้นกันเลยครับผม ไปครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
มากับบ่าวเจมส์คือเก่าพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นกันเลยครับ ครับพี่น้องหมายเฮาใส่ก็จะเป็นปลาไผ่คือเก่าครับ มาใส่หมายเก่าครับพี่น้อง ครับผม ไปครับไปลุ้นกันครับ ฮะ
พูดจะขาดคำเลย
น้ำท่วม โอ้น้ำท่วมตุ้ม พี่น้องเอ้ยตาย เราได้จักตัว ไปต่อครับผม หลังที่สองก็บ่ได้พี่น้องพี่ครับ หลังที่สามพี่น้อง ฝนตกแห้งครับผมล้างเหงื่อถิ่มเบิดพี่น้องพุ่นน่ะ น้ำแห้งเบิด
ไม่
บ่ได้ครับผม ไปต่อครับ หลังนี้ก็เงียบพี่น้อง กบโดดลงน้ำครับเหงื่อฝนล้างถิ่มเบิดพี่น้อง นะครับไปต่อครับ เงียบพี่น้องฝนล้างเหงื่อถิ่มเบิด กบกระโดดลงน้ำเนี่ยพี่น้อง โอ้ยหมานบ่เนาะ ไปต่อครับพี่น้องหลังนี้ก็เงียบครับ โอ้พี่น้อง หลังนี้ก็ฝนล้างเหงื่อถิ่มให้ยังไงวะนะครับนี่ โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยมีครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังนี้มีอยู่ครับหมานอยู่ครับพี่น้องได้ตัวหนึ่งครับผมหมานแล้วครับ ไปครับ หลังนี้ก็บ่ถือกพี่น้องไปต่อครับ หลังนี้ดิพี่น้อง โอ้ยหลังนี้ก็เงียบพี่น้อง ฝนมาล้างเหงื่อออกเบิดพี่น้อง ฝนล้างเหงื่อถิ่มเบิด ฝนตกแห้งพี่น้องเบิดมือเบิดคืนเบิดเว้นตอนนี้ยังย่อยยังรินอยู่ครับนี่ มีไหม บ่มี หลังนี้ก็บ่มี กบหลายหลายยังมื้อคืนพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเบิ่ง นี่ก็บ่มีเงียบ หลังนี้ดิ หลังนี้ก็ยังบ่มี หลังนี้ก็เงียบ หมดยัง โอ้ย เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีครับผม กบ ฝนมาล้างเหยื่อถิ่มเบิดพี่น้อง โอ้ย เลยบ่ได้ครับ แต่มื้อแลงคันฝนบ่ตกสิมาใส่ครับผม มาใส่ใหม่ ลองเบิ่งครับ ฝนตกมันเลยบ่มี กบ กบบ่เข้าต้มพี่น้อง ฝนล้างเหยื่อถิ่มเบิดครับ เข้าตัวเดียวครับ เข้าหลังเดียว นะครับ ไปต่อครับพี่น้อง ไปลุ้นกัน ไปสรุปยอดพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้อง สรุปแล้ว ได้กบน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง ตุ้ม 15 หลังครับ ได้กบน้อยตัวเดียวครับ สรุปแล้วมันฝนตกเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง ก็เลย ฝนตกเมื่อคืนนี้มันเลยล้างเหยื่อถิ่มเบิดครับพี่น้อง เหยื่อมันถืกฝนล้างถิ่มเบิด ก็เลยบ่เข้าครับพี่น้อง กบเลยได้ตัวเดียว กบหลายอยู่ครับ แต่ถ้าฝนบ่ตกสิมาใส่ใหม่ครับพี่น้อง ติดตามเบิ่ง ติดตามเบิ่งกันครับผม ว่าสิได้บ่ เอาสิมาใส่หมายเก่านี่แหละ เดี๋ยวให้ฝนเซาตกก่อนพี่น้อง ครับผม เมื่อคืนนี้เหยื่อล้างถิ่มเบิดครับผม นะครับ กบน้อยตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง กบน้อย ครับผม ตัวงามอยู่ครับ ครับ ขออนุญาตเก็บครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาลุ้นกันใหม่ครับ ว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้ครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆหน่อยนะครับ ฝากช่องอีสานบ้านบ่าวนะ ฝากช่องอีสานบ้านบ่าวนะนี่นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนะกับบ่าวเจมส์ได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ลาไปก่อนครับ ฝากช่องน้อยๆหน่อยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ